มาครับทุกคนผมต้องสารภาพว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมถ่ายทันทีหลังจากที่มีการ หยุดไลฟ์สดตอนเที่ยงไปนะตอนนี้คือเที่ยงสามสิบนะฮะและผมไม่สามารถไลฟ์ต่อได้แล้วไปชมบรรยากาศ International Arrival ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันดีกว่าฮะ งงมากๆนะวันนี้นะครับไลฟ์สดไปได้แค่ประมาณแค่เท่าไหร่ยี่สิบนาทีถึงไหมฮะยี่สิบกว่านาทีนะฮะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็คือหลุดไปเลยอ่ะทั้งสองค่ายนะ เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก นะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเรามาชมบรรยากาศผู้โดยสารที่ไหลเข้าไทยในช่วงเที่ยงกันต่อดีกว่าฮะผมยืนอยู่ที่ชั้นสามประตูสามนะครับแต่ผมส่องไปที่ชั้นสองประตูเจ็ดข้างหน้านะประตูห้า หก เจ็ด ด้านนู้นนะครับทั้ง Exit B-Boy แล้วก็ Exit C Cat Mail เหมือนจะกำลังมีผู้โดยสารทยอยออกมานะผมตามไปดูที่ใกล้ๆดีกว่าฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนผมเดินตัดขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับโซนประมาณกลางๆนะฮะเพื่อจะเดินอ้อมลงไปข้างล่างที่ International Arrival นะครับถือว่าชั้นสี่ก็มีผู้โดยสารพอได้เหมือนกันนะ ลงมาแล้วครับที่ชั้นสองประตูเจ็ดเราทันกับกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนจีนนะครับที่กำลังเข้ามาในตัวอาคารนะฮะและลงไปชั้นล่างกันต่อเลยแต่ที่เห็นเยอะหน่อยนะฮะก็คือพี่ทัวร์เอเจนซี่โซนรัสเซียนะครับ ยืนรอกันอยู่นะฮะรอผู้โดยสารฮะ บรรยากาศในมุมกว้างนะทุกคนของชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับซึ่งจะมีกลุ่มกรุ๊ปทัวร์หลายๆโซนนะครับมีทั้งมันหลักๆคือรัสเซียเลยนะตอนนี้เพราะว่าระหว่างทางที่เดินผ่านมาก็คือพี่ๆทัวร์เอเจนซี่มายืนรอกันหลายจุดมากๆครับ ตอนนี้ผมถือว่าบรรยากาศชั้นหนึ่งประตูเจ็ดกับกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียนี่คือบุกมากๆนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของพี่ทัวร์เอเจนซี่นะครับอยู่ข้างๆชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับก็เป็นจุดหลักจุดใหญ่เหมือนกันนะฮะ อ่ะวันนี้มีการ maintenance ทางเลื่อนด้วยนะครับแต่ก็เราสามารถใช้งานได้ในหลายๆจุดอื่นนะครับที่ใช้ได้เหมือนกันครับซ้ายมือกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียนะครับและกำลังจะทยอยออกกันนี่ทุกคนยืนแบบลามเลีย เลยมา <laughs> จนถึงกลางโถงเลยอ่ะข้างหน้าจะเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซน จีนนะครับทุกคนอ่ะเดินสวนผมเลยผมเดินตามพี่เขาด้วยเดี๋ยวผมเดินตามพี่ทัวร์โซนจีนไปส่งเขาดีกว่านะปะ แถวนี้มีร้านค้าร้านอาหารนะครับถ้าเกิดหิวมาแวะก็ทานกันก่อนได้นะครับก็ชิลๆฟิลๆกันได้นะครับด้านนู้นก็ยังมีนะทุกคนโซนใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ เอ ที ที เอ นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกอาคารพร้อมกับพี่กรุ๊ปทัวร์โซนจีนกันนะฮะ ไหนดูหน่อยรถจอดที่ไหนเอ่ย อ่ะนอกอาคารแล้วนะอ่ะรอข้างนอกอีกกลุ่มหนึ่งฮะ ออกมากันแล้วครับกับกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียนะครับอ่าเลน ปกติกันหน่อยฮะ กับอีกหนึ่งเซตนะครับ อ่ะวายกันอีกอ่ะพี่จีนตามไปอีกนะคือทุกครั้งเวลาเราจะตามกรุ๊ปทัวร์ไหนนะจะต้องมีพี่ทัวร์โซนจีนนะ เข้ามาตลอดเวลาดังนั้นไม่แปลกใจทำไมจีนได้อันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับยอดอยู่ที่ สี่จุดแปดเก้า ล้านตีไป สี่จุดเก้า ล้านก็ได้ฮะ คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะครับโซนจีนนะครับแต่รัสเซียนะครับตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับก็ถือว่า ยังรักษาอันดับไว้ได้อย่างต่อเนื่องโอ้โหแถวยาวอยู่เด้อเนี่ย long shot ไปเลยแบบยาวๆนะยังไม่หมดนะครับแต่ด้านในนะครับชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับอ่ามาอีกกลุ่มหนึ่ง มาอีกกลุ่มหนึ่งครับ มายินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะโซนรัสเซียช่วงนี้นะครับเริ่มทยอยกลับเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ารัสเซียยังไม่ติดหนึ่งในห้ารายของยอด ranking รายสัปดาห์นะครับไม่เป็นไรครับเราสะสมไว้ดีฮะ แล้วก็คาดว่าพอเข้าใกล้หน้า high seasonal ของการท่องเที่ยว ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกหลากหลายนะครับเข้ามาเรื่อยๆจากข้อมูลของกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะที่บอกว่าข้อมูลของ นักท่องเที่ยว ผู้โดยสารที่เป็นสไตล์ long haul นะครับ เอ่อเส้นทางระยะไกลนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเราน่าจะเห็นกันต่อจากนี้แหละฮะ ผมจะเดินพาทุกท่านไปส่งพี่ๆกรุ๊ปทัวร์กันดีกว่านะแต่วันนี้ผมเลือกที่จะไม่ใช้เลนส์วายนะทุกคนใช้เลนส์ปกตินะครับ เพื่อที่ไม่ให้ภาพมันแตกมากนะ มา ชมบรรยากาศชม ambience กันสดๆนะช่วงเที่ยงนะครับรถคันที่สองนะมาส่งแล้วครับ นู่นด้านหน้าเป็นคันแรกนะฮะที่มาส่งผู้โดยสารนะพี่ทัวร์เจนซี่อ่ะคันที่สี่นะ หมายเลขสี่คันหมายเลขสี่นะพี่ทัวร์เจนซี่มาส่งก่อนเลยนะครับถ้าเกิดดู ultra wide จะเห็นว่ามีรถบัสที่จอดรอกรุ๊ปทัวร์นะครับอยู่อีกยังช่ำนะฮะแปลว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายกรุ๊ปที่ทยอยมาขึ้นรถบัสเพื่อเข้าเมืองนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านจริงๆฮะมาเที่ยวก็ได้เลย ผมส่องทะลุกระจกผ่านเข้าไปด้านในอาคารชั้นหนึ่งประตูเจ็ดจากข้างนอกนะยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวทรงรัสเซียที่ยังหลงเหลืออยู่ข้างในอีกประมาณหนึ่งเลยนะฮะ มาแล้วครับรถคันที่หนึ่งรถคันแรกนะกับกลุ่มผู้โดยสารทรงรัสเซียที่มาแบบ ยาวมากๆนะทุกคนยาวมากๆยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ ดูบรรยากาศความเฮฮาความจอย น่าจะชอบนะเพราะว่าที่ไทยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะฮะแม้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแต่เรายังเหลือพื้นที่อีกหลายจังหวัดนะครับที่รอให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันได้อีกเยอะเลยนะ ทุกคนเอาไงอ่ะ <laughs> ข้างหน้ากรุ๊ปทัวร์จีนมาอีกแล้วนะ จีนมาเยอะมากถือว่าวันนี้ช่วงเที่ยงนะครับคึกคักกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รอลุ้นกันเลยครับว่าสัปดาห์นี้นะครับยอดตัวเลขของเรารายวันนะครับจะขึ้นไปที่เฉลี่ย หนึ่งแสน รายต่อวันดังเช่นเดือนก่อนๆที่เราเคยได้ยอดนี้หรือเปล่านะครับเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานะยอดเราเหลืออยู่ที่วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน คนต่อวันนะครับ ก็รอติดตามครับเข้ากันยายนแล้วเข้ากลางเดือนกันยายนไปแล้วด้วยนะ น่าจะคึกคักมากขึ้นกว่านี้อีกฮะ รัสเซียมาแล้วจีนมาแล้วต่อไปเป็นไทเปนะฮะที่คาดว่าจะมีไฟลท์ที่เดินทางเข้าไทยในช่วงเที่ยงๆแบบนี้เหมือนกันนะครับสังเกตจากถุงดิวตี้ฟรีครับสนามบินเถาหยวนนะครับยินดีต้อนรับเช่นกันฮะ และแล้วนะครับพี่รัสเซียก็ไม่ทำให้เราผิดหวังในสัปดาห์นี้นะครับรถคันที่สามนะครับน่าจะมาเที่ยวบินเดียวกันหรือเปล่ามาเยอะมากๆผมแทบน่าจะเรียกได้ว่า <laughs> มาทั้งลำหรือเปล่าของกรุ๊ปทัวร์นี้นะฮะโอ้ฉ่ำกันมากทุกคนฉ่ำมากฉ่ำคือจริงๆตอนนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยยังมีอีกหลายกรุ๊ปนะครับที่ทยอยลงมาที่ชั้นหนึ่งประตูเจ็ดอ่ะ ยังมีอีกนะนี่เป็นรถบัส คันที่สามนะฮะ แล้วกำลังเดิน ออกไปขึ้นรถบัสแล้วนะฮะมาฮะยินดีต้อนรับจริงๆนะทุกคนเราหวังว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะถูกกระตุ้นในหน้า high seasonal นี้เลยฮะของการท่องเที่ยวนะครับ อุ้ยทุกคน พี่รัสเซียห่างพี่รัสเซียยังไม่ถึงเลยอ่ะพี่จีนจากอีกชั้นหนึ่งประตูแปดเดินมาสมทบแล้ว โอ้โห ดังนั้นจากตะกี้นะฮะที่ผมถ่าย บรรยากาศของที่จอดรถบัสนะครับที่จอดรอผู้โดยสารกันเยอะๆแบบนี้นะฮะ ยังมีอีกหลายคันนะครับรอติดตามชมก็ได้เลยฮะผมตัดสินใจเดินเข้ามาในตัวอาคารนะเพราะหนึ่งร้อน <laughs> กับสองก็คือมีกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะฮะโซนจีนนะไม่ได้เออไทเปนะฮะนี่ไทเปนะฮะเข้ามาสมทบอีกกรุ๊ปหนึ่งที่ชั้นหนึ่งประตูวันนี้คึกคักมากนะพูดเลย คึกคักสุดนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะมากันกรุ๊ปใหญ่นะอากงอาม่า อ่ะเราอึ้ม คุณพี่คุณน้าคุณอา มาหลายกลุ่มฮะอ่ะละครับเดินออกไปกันแล้วฮะแล้วก็น่าจะลงมาสมทบอีกเยอะนะผมว่าวันนี้น่าจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสาร International Arrival นะครับที่เดินทางเข้าไทยมาแบบจุกๆนะฮะ จุกมากนะครับผมตั้งใจจะมาติดตามจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมควรจะต้องไลฟ์สดนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ระบบสัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตของผมอะ ไม่สามารถแบบเช็คได้เลยหมุนติ้วติ้วติ้วเข้า speed test ก็หมุนติ้วติ้วติ้วหาเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอนะฮะไม่เป็นไรครับเราสามารถถ่ายทอดเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับถือว่าเราจะได้เห็นคลิปบรรยากาศในช่วงที่ผมควรจะต้องไลฟ์สดนะ เป็นคลิปที่จะลงตอนเย็นแทนนะฮะป่ะ เดินไปส่งพี่ไทเปกันหน่อยฮะ เอาละครับทุกคนวันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางเข้าไทยนะครับรัสเซียมากันฉ่ำมากมากันฉ่ำนะฮะแต่ว่าจีนสู้ไม่ถอยนะจีนสู้มากนะครับและพี่ไทเปก็มาสมทบอีกนะครับความคึกคักที่สนามบินสุวรรณภูมิหน้า high season แบบนี้เริ่มมากันแล้วนะฮะ จริงๆผมอยากจบคลิปมากเลยแต่จบไม่ได้สักที <laughs> เพราะว่าทัวร์ออกฉ่ำมากๆนะครับ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องผมด้วยนะฮะ และท่านใดชอบบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับฝากกดติดตามอีกช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ เจ เด วา สี่หกเก้า นะครับซึ่งจะพาทุกคนไปเที่ยวในประเทศไทยในหลายๆที่นะฮะน้ำตกภูเขาคาเฟ่ร้านชิลต่างๆนะฮะโอ้ยผมต้องเล่นวายแล้วแหละ เจ เด วา สี่หกเก้า นะครับอีกช่องหนึ่งของผมนะฮะฝากติดตามด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Enjoy Thailand Enjoy Holiday กันจุกๆไปเลยนะฮะ